Why don't you play us a tune, pal? I don't like music. Comical little geezer. You look funny when you're fifty.
Somebody I never met, but in a way I know. Didn't think that you could get so much from a picture show. Man dies first, real people ask, what's the deal? This ain't how it's supposed to be. Don't like no aborigine. Took a trip in Power Square, pop star dyed his hair.
สี่นาที
No fans are screaming, shouting, monsters came to flush him out. Ganglands laying on the ground, new identity must be found. On the left hand for a while, insanity, bohemian style. Ritual ideas, relativity. Holy buildings, no people prophecy. Times I place to hide, merge reality. Foresight, minds wide, magic imagery. Oh, oh. Medical talk that was no good, dressed out living Riding Hood. Bad habit, taking life, a calling card, a six inch knife. Ran off really fast, mumbled something about the past. Best sex I've ever seen, as if each moment was a loss. Drops of blood, color side, funeral for his pride. But it's him who's really dead, gets to take the funeral ride. Ritual ideas, relativity. Holy buildings, no people prophecy.
หนึ่งนาที
Turns out place to hide,
หนึ่งนาที
reality. Foresight, minds wide, magic imagery. Oh, oh.
โคโซโว ดราก้อนมิลเลวิกอาชญากรสงคราม
รหัสสามพระอยู่ในโบสถ์ อย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับ
เคลียร์ ไอ้บ้าเอ้ย สารเลว นี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออืมเอ้ย เอ้ย ขอโทษนะ
เมืองคาบู ประเทศอัฟกานิสถาน
บันทึกภาพอยู่หรือเปล่าอะ ค่ะ คุณทำอะไรอะไม่เหลืออะไรให้ปิดบังแล้ว จำครั้งแรกที่คุณมาคาบูได้ไหม <laughs> ได้สิ ขอโทษทีนะ ฉันเล่าให้คุณฟังเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกขายเพื่อล้างหนี้อ่ะอือฮึ และคุณบอกว่า ทางเดียวที่จะเปลี่ยนโลกคือต้องเปลี่ยนเรื่องราวใช่ฉันจำได้ เอ่อคราวนี้ ขอเล่าเรื่องของฉันบ้าง แม่ของฉันรักกับผู้ชายคนหนึ่งและครอบครัวบังคับเธอแต่งงานกับคนอื่น ลูกๆอย่างเราเห็นว่าทุกวัน แม่พยายามลบมลทินที่ทรยศคนรัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอออกไปที่สวนและเทน้ำมันลงบนหน้าแล้วก็จุดไม้ขีด คืนเดียวกับที่ไอชา พี่สาวคนโต ของเรา ถูกสามีแทงที่ใบหน้า โทษฐานที่เธอมีแม่อ่อนแอ งั้นเด็กผู้หญิงที่ถูกขายก็คือคุณ ทำไมเพิ่งมาบอกฉันล่ะ เพื่อปกป้องคุณจากซาอิฟเกี่ยวอะไรกับซาอิฟด้วยอ่ะคุณว่าทำไมฉันรู้เรื่องเขามากขนาดนี้ ฉันถูกขายให้ครอบครัวของซาอิฟ แล้วทำไมถึงได้เสี่ยงเปิดหน้าให้ฉันถ่ายล่ะเพราะนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเจอกันหมายความว่ายังไงเอลซ่าซาอิฟรู้เขารู้แล้ว ฉันขอโทษฉันต้องไปแล้วไม่ได้ได้โปรดเดี๋ยวอย่าไปเลยฉันช่วยคุณได้ได้โปรดไปกับฉันคุณต้องไปเปลี่ยนเรื่องราวของฉัน กลับไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมา อามินไม่ใช่ตอนนี้ไม่น่า
บ้านถูกดักซุ่ม
ไม่น่า
คุณต้องออกมาจากที่นั่นคุณกับใบหน้าต้องออกมาเดี๋ยวนี้เลย
คนนั้นเป็นใครอ่ะ
ได้ยินไหม
ให้ตายสิ
เอลซ่าออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ได้ได้กำลังออกไป เธอแยกตัวไปอ่ะ เราต้องหาตัวเธอ
ไม่มีทางหรอก
ฝั่งนั้นเธอตกอยู่ในอันตรายเราต้องไปแถวบ้านเธอ
โว้เราจะตกอยู่ในอันตรายยิ่งกว่านี้ถ้าหากว่าไปแถวนั้น
อามินไปเถอะหน้า เลี้ยวขวาตรงนี้
หมอบลงหมอบลงลบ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 
ฐานทัพกองกำลังพิเศษประเทศฝรั่งเศส
ฉันไม่มีทางตกลงแบบนั้นแน่ ฉันไม่ได้ตกลงแบบนั้นแน่นอนไม่มีทางเด็ดขาดเลยเอาละฉันมีนัดกับแม่
แง่สิแม่คุณเกลียดผมแล้วก็อย่ากระแทกประตูแบบนั้นขอร้องเลย
เกลียดที่ไหนแม่คิดว่าคุณไม่เป็นผู้ใหญ่
ผมเนี่ยนะไม่เป็นผู้ใหญ่
คุณไม่เป็นผู้ใหญ่
ปิดประตูดีๆหน่อย
ก็แค่กองเศษเหล็กเน่าๆก็แค่นั้น
<laughs>
ยังไม่ได้บอกเขาเหรอ ยัง
ฉันไม่เป็นผู้ใหญ่ฮะ
มันเป็นผู้ใหญ่อะไร
เออ ช่างมันเถอะ
โอเคมีปัญหาอะไรกัน
ลิซ่าอยากใช้ชีวิตคู่ มันอะไรกันเนี่ย
เพิ่งคบกันแค่ห้าปีนี่เองอะนะ
<laughs> ใช่ฉันรู้เวลาผ่านไปเร็วมาก อีกเดี๋ยวฉันคงจะต้องขายรถแล้วก็ไปซื้อหมาระบาดอแล้วก็ก็คงจะต้องแต่งห้องนอน
อืม
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณ โรงแรมเมริดีเมืองคาบู
คุณจะทำอะไร เอลซ่า บางทีอาจถึงเวลาพักร้อนอย่างที่คุณพูดก็ได้นะ
อีกสองชั่วโมงมารับฉัน
อืม เราดีกันนะ
เข็มทิศนี้ช่วยชีวิตทหารหลายนายในการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี ของระดับพิพิธภัณฑ์เชียวนะพวกเราหุ้นกันซื้อมาให้นาย สุขสันต์วันเกิดน้องชาย
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วัน
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณมากครับ
เกิดนะ
ขอให้มีความสุขนะ
สุขสันต์วันเกิดขอให้สนุกขอให้มีความสุข
หวังว่าโซเลมานีจะช่วยหาเธอได้
ไม่น่าจะไปแล้วคุณช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกตอนนี้
ฉันทิ้งเธอไปเฉยๆไม่ได้นะ โซเลมานี สลิมานี่
ทางนี้
Salam alaikum.
อะลัยกุมสลาม
ได้โปรดสลิมานี่ ช่วยฉันหน่อย ฉันอยากคุยกับซาอิฟ ฉันต้องการตัวไมน่า
ผมไม่รู้จักคนชื่อซาอีฟ ผมขอโทษเอลซ่า ผมไม่มีทางเลือก
มานี่เลย ไม่เป็นไรนะ
ไม่
เฮ้ยถอยเร็ว ถอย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 เร็ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ปิดหน้าไว้
อย่ายิงค่ะอย่ายิง เห็นชาร์กไหม
อยู่นั่นครับ
ชาร์ก
ว่าไง
สายจากท่านรัฐมนตรีต่างประเทศค่ะ
ขอบคุณนะฮัลโหลชาร์กโบกาดครับครับอรุณสวัสดิ์ท่านรัฐมนตรี ขอโทษครับ ท่านว่าไงนะ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ไม่รู้
ครับ ครับท่าน
ได้ครับ
เอลซ่าถูกกลุ่มตาลิบันจับตัวไป ปารีส เอลิเซ่พาเลส สภาความมั่นคงแห่งชาติห้องเขียว
ขอโทษนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวกรองของเราพอจะบอกข้อมูลได้มากกว่านี้ไหม
ซาอีฟเป็นคนบ้าระห่ำคาดเดาไม่ได้เลย
ผมต้องการให้เธอรอดชีวิตกลับมาเข้าใจไหมล่ะฮะ
แล้วพอจะรู้ไหมว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน
ในถิ่นชาวพื้นเมืองของเขาซาอีฟคิดว่าไม่มีใครแตะต้องเขาได้นะครับ
เราส่งกองกำลังพิเศษเข้าไปได้นะครับ
กี่นายล่ะ
ประมาณหกสิบนายครับ
เมื่อไร
บางส่วนออกเดินทางแล้วครับท่านประธานาธิบดี อัฟกานิสถานเมืองวอร์ดัก
เฮลิคอปเตอร์ของท่านครับเราจะส่งกำลังตามไป
โควัคส์ ลูคัส พรมแดนอัฟกานิสถานปากีสถานค่ายกานาบัง ทิกแท็ก เห็นเจ้าอ้วนนั่นมา
ฮะ
ไปแซงเขาเลยดีกว่า
ไปกันเลยเร็ว
วิธีการของผมไม่ยาก หนึ่งแถวทางซ้ายหนึ่งแถวทางขวาและถ้าหากว่าคุณแตกแถว ผมจะจัดแถวให้ด้วยวิธีของผม พวกคุณจะได้เรียนรู้การบุกแบบสายฟ้าฟาดและการทิ้งร่องรอยเหมือนสายลมผ่าน
มาริอุส
กลับมาอยู่สลัมกัน
ฐานอากาศไปพักร้อนชายหาดเหรอ
อยู่กับเรานี่แหละ
อะไรนะ
เอเลียส วิกเตอร์ เฮ้ยวิกเตอร์ เก็บปืนก่อนหัวหน้ามาตอนนี้เขารอนายอยู่นะ
<laughs> เสื้อยืดอะไรเสื้ออะไรของนายเนี่ยโอ้โหเจ๋งดีนะฮะจริงเหรอเผื่อฉันจริงเหรอเนี่ยโอ้โหเจ้านก
ฉันเอามาให้นายตัวหนึ่งไซส์เด็กเนี่ย
โอ้ย
ขมิ้นเจ้านกขมิ้นน้อยของฉันโอ้โหนกขมิ้นน้อยของฉัน
งั้นเชียว <laughs>
คุณเป็นอะไรไหม
ฉันขอโทษอามิน ฉันน่าจะฟังคุณ
ไม่ต้องขอโทษหรอก
ฉันกลัว
อย่ายอมแพ้ความกลัว ได้ยินไหม อย่าให้พวกมันรู้ว่าคุณกลัว มันฆ่าเราได้แต่ไม่มีทางชนะเรา เข้าใจไหม
ท่านผบ.หัวหน้า
สวัสดีครับหัวหน้า
ท่านสุภาพบุรุษ อย่างที่รู้กันเรามีปืนกระบอกใหม่
สดซิงไม่เคยต้องมือชาย <laughs> ระยะยิงเท่าไหร่
ฉันยิงกระต่ายได้ สองร้อยห้าสิบสาม เมตร
ใช้ได้เนี่ยนะ
ฆาตกร
ก็เหมือนเดิม มีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้าย
ได้กินเมนูกระต่ายแง่เลย
ส่วนข่าวร้าย ตัวประกันอยู่ในปากีสถานในเขตชาวพื้นเมือง
สุขสันต์วันเกิดครับท่าน
ข่าวดีก็คือแค่ไปลาดตระเวนเท่านั้นเอง
ตอนนี้เราอยู่แถวหน้าไม่ใช่บนเวที
มีคำถามไหม
แจ้งเพื่อให้ทราบ คาสโนวาต่อต้านปฏิบัติการของพวกเราแล้ว
มีคำถามอื่นอีกไหม
มีเอ่อ เธอสวยไหม
<laughs>